รียบร้อย
อ้าวเหรอคะ
ลืมโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ก่อน
คินไอ้คินนะ อาคิน จ้าเอ
โอ้ยเขานอกหน้า
ใครอ่ะ ใครอ่ะเมนูนะ ใครอ่ะ ง่วงนอนเหรอ มาดูหน่อย <laughs> ตื่นสายอะไร
มาได้ไงทำไมมาช้าดีกว่าไม่มา
อาบน้ำอาบปวดท้องอะไร
แม่ใช้ภาพ
เอ้า จ้าเอตื่น
ช้าจังเลยอ่ะ ช้าจังเลย
อาบท้องปวดท้องเออ
บทเวลาเขาจะนี่เอาขี้ก่อนละ
อะไร ถ่ายยังไงเนี่ยถ่ายแล้วเหรอ
ส่วนป้าเจียวก็มาป้าเจียวนุเจียวอ่ะ
เส้นเดียวก็ได้ค่อยเป็นผม
หน้าเหมือน
ที่แนวหนังออกเลย
แข็งแรงแข็งแรง
หนังออกเป็นโอเค
เป็นอะไรนะลูก
แม่ผู้ไทยมีตอนนี้หัวหลานเลย
เอาทรงนี้ดีไหมเอาทรงนี้ดีไหม
เอาเร็ว
ไม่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 
อาเจนตัดร้องเลย
ไม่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 ร้อง ยังไม่เสร็จงานไม่ร้อง
ตัดยังไงเหรอนี่เจ๊ใหญ่เขามาตัดผมหนูแล้ว เจ๊ใหญ่เขามาแล้ว
ให้มันได้เหมือน
เอ้ยยิ้มเลยเหรอ
ให้ได้เหมือน
ยิ้มเลยเหรอ
ให้ได้เหมือนป้าเหลิม
อย่าหายอย่าห่วงได้หล่ะเด้อ อย่างง่ายๆคำแพง
วันนี้พ่อตุ้มขึ้นแล้วมันก็เป็น
หน้าแดงเป็นไอ้นี่แล้วกวนอูเลย หน้าแดงเป็นกวนอูเลยอาตุย
บุญบุญย่านางจะมาย่านาง
มาตัดบอกมาตัดลูก ตัดผมลูกเร็วๆตัดผมลูกเร็วๆ ให้อาเบนตัดผมหน่อย ให้อาเบนตัดผมหน่อย
ตาวันก็มาแล้วหนูเห็นไหม ตาวันมา
อาสวัสดีค่ะ อาวันสวัสดี อาสวัสดี
เอามาดิ
โอ้ยยิ้มอ่ะยิ้มอ่ะ
ใครมา
ย่านางมาแล้ว
ตัดเด้
เออตา
อันนี้ก็มาจากญี่ปุ่นนะ
ยิ่งได้ก่อน
ผู้หญิง
ยิ่งป้าไม่รู้จักว่าหลานเป็นยิ่งหรือใส่
อันนี้ก็มาจากญี่ปุ่นนะ นี่คนนี้ ฮะ ยาโกะ
ให้ตาวัน
อายาโกะ
ให้ตาวันจัดตัดก่อน
อายาโกะมาจากญี่ปุ่นนะ
หลานสาวขึ้นโอ้ยหลาน
เป็นสาวแล้วตาก็มาหาจังเลย
หลานสาวแม่เมื่อเนี่ย
ตาข้ายา
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
เอาวันก็สิมือสั่นแถว
กำลังลำกันด้วยคือจังตาวันนี่ล่ะ
อยู่นี่ล่ะบ่ต้องไปไสแล้วบัดนี้อยู่น้ำตายตายสิเลี้ยงก็บอก
ตาเลี้ยงเอาเด้อบาดนี้ตาเลี้ยงเอาเด้อ
ไปไสล่ะ
ไอ้กันน่ะตาก็บ่ได้ใส่แว่นตา
นางมือสั่นนะเจ้าอ่ะ
บ่ได้ใส่แว่นตาเด้อ
เอามาแก่ก่อนว่าไงมือ
อย่าติด
ตัดนิ้วจะคล้องมาเนี่ย
เอาไหมเพี่ย
เอาใส่นี่ติ
ใส่ในหันหลัง
เอาตัดแล้ว
อีกตัด
ตัดอีกอีหล่ะ หลายคำพูดเด้อล่ะเอ้ย
บัดจับคืนตัดนิ้วจะคล้อง
ยังไม่เสร็จ
ตัดแล้วครับ
เอาตัดสองแก้วพอละตาพอดีเนาะเอา เออ
พอแล้ว
เออถ่ายตาสันเนี่ย
เหลือย่อมเองนะสันนะเด้อ
เออเฮ็ดไปทารอดเฮ็ดไปรอด มันจะกินหัว
จะลองกินหัวแหกห้องดิบัดนี้
ไม่กินแล้ว
ขึ้นเดี๋ยวเอาขึ้นมาได้เดี๋ยวบัดนี้หาว่ะอย่าแอกได้บัดนี้
กินมาลองแล้ว
โดนเลยแม่
เป็นบ่หัวปลายมัน ปลายมันลงให้ได้สวย
ขูดหัวสิวร้านไม่น่ามันเลย
ยังไม่เสร็จนะให้เสร็จก่อนให้เสร็จก่อนอย่าเพิ่งแตก อย่าเพิ่งแตกเดี๋ยวก็อาบน้ำ
บ่ให้เนาะ ให้ที่คือบ่ให้
เดี๋ยวก็ได้เวลาเขายัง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 ไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
เอากินเอากิน
ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
อยากนอนเลยได้แบบนี้
ยังไม่เสร็จ
ให้ได้แม่ คนให้เด้
ปกติอุ้มมันสิบ่ได้เลย
เออ
นี่มันคงจะคว่ำต้น
เก่งอยู่นี่มันจะคว่ำแม่ แล้วเก่านี่ก็จะได้เลยบ้านลูกไฟให้
ว่าเนี่ยปกติเขาจะให้บัดนี้มื้อนี้
บ่ให้เลย
แม่ต้องระวัง
จะคว่ำ
พูดมาแล้วมาแล้วเอาให้ ยายนุชยายนุชยายนุช
นั่นเริ่มแล้ว
ไม่ร้องลูกไม่ร้องยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
มา
ยังไม่เสร็จ
มาขันรายการอยู่ก็เข้ามาก็เลยอยากให้แล้วนี่
มันห่อนน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
คือนั่นแล้วแท้ว่า
เดี๋ยว บอกว่ายังไม่เสร็จงานอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องยังไม่เสร็จงานนะผูกแขนก่อน
เอาวันมานี่ คันนั้นจังสี่ให้เจ้าต้องอุ้ม ให้ป้า
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออ นั่งมีผักกับว่าอยู่ ให้ป้าไปตัดข้างหลังจังสันอุ้มได้ ว่าให้ค่ะป้า
เอาแต่ที่ว่าแพ่เปิดตอนสิ ไอ้พ่อมันใส่ให้ก็ได้
ร้านก็ขี่ก็บ่ได้เบิ่งแพ่เปิด
ว่าไปล้างแล้วไม่น้อยแล้วมันแล้วกูก็ฉี่
มันโตซื้อมันโตซื้อ
เหมือนมันชอบว่าคนอยู่เยอะ
ชอบเหรอไม่เหงาใช่ไหม ปีนอาบน้ำ
เอาสันมายัง
ว่า
เอาสันมายัง
ไงโดนแล้วมันไหวแล้วห่อนเนาะ
พ่อตัดไหน
แม่แล้วหอน
แม่หอดเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือมาแม่มาอุ้ม เอาแม่มาอุ้มตัวเนาะแม่ตัว ไอ้แม่มันตัวมาอุ้ม
เอาแม่มันอุ้มมัน แม่กับลูกก็โตซ้ำกันแล้ว
อะไรไอ้หลานมันเก่งไอ้หลานมันเก่งตัวนี่ เอา
อุ้มใส่บาลัย
ผาดมา
เออผ่านมาเลยบายไก่บา ไก่บา
ลิตา
เออ
ว่าจังไหนล่ะ
พร้อมก็ได้แล้วเนี่ย
ลิตา
ลิตา
พอระวัง
เนี่ย
เอ้ย
ลิตาพาอาบน้ำไม่ได้อาบน้ำที่บ้าน
ตาว่ามันตาคงแล้วมันคือมาทางที่
พอ
ไอเคียนนั่นน่ะเคียนเอาไอเคนมาถ่ายหัวดิ
เคียน
จริงๆคนที่ตัดคือแม่ไม่เหรอตัดให้พ่อ
เออ เขาอยากทำให้หลานเขา
มาย่าทำให้มา
มันดีแล้วเหรอ
เนี่ยมันต้องเอา
อ๋อนั่นละมาย่าเฮ็ดให้ ไปพ่อมือไป
มองกันง่ายเล่นมองกัน
มาหาตลอดกระดอกกระเดียดอก
มันบ่แม่นเด้เอาไปจังซั่นมันก็มันกัดหัว
เอาวันคืออยู่
เอาก็หัวพ่อสองตั้งแต่โควิดพ่อเป็นคนตัดให้ตลอด
2,000 กว่า
ประหยัดไปหลายร้อยอยู่
2,000 กว่าบาทเหรอ2,500 1,600
มันนั่นเสียแบตบ่เสียแบตก็โทรศัพท์
เรื่องตัดเรื่องเถียงกันเรื่องตัดเรื่องเถียงกัน
บักอามตัดให้ได้งานทุกคนเลยนะ บ่นี่แม่
เคน
เสียแบต
90 บาทเอง
เนี่ย เจ๊เอาก็ถือ
โทรส่งในไลน์เขาก็ส่งมา
อาบน้ำอาบน้ำแต่งตัว
ยิ้มเลย
แอบยิ้มแบบยิ้มเหมือนแอบยิ้มเหมือนแอบยิ้ม
หน้าเขาตัดให้ตัว
เอาดอกมันถามเสมอกันอยู่ รุ่นนี้มันเสมอกันมันเป็นคมแหลม
ว่าจะไปจังหัน
เคน เคนได้คอกมาเหมาะเจาะเลย
นิดเดียวนิดเดียวลูกตานิดเดียว เดี๋ยวจะได้ผมยาว
ผ่านแล้วลูก เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวอาบน้ำเดี๋ยวได้อาบน้ำ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวได้อาบน้ำลูก เดี๋ยวนิดเดียว
เอา
นิดเดียวลูกนิดเดียว
เออ
ผู้ใดก็ซักผ้าให้แล้วติดซักผ้า
เอาหมดเอาหมด
อ้าว
หมด
นั่นนี่กันทั้งนี้จะได้อยู่นี่
ไถลงก็ได้ไถลงก็ได้บูด จับกันเดียวเปลี่ยนมือ
จับหน้าจับตา แยกเรื่องแยก แยกย่านนั่น
เอามองเอามองบุญบูดอันนี้ว่าต้องหรอกเอามองเอามองบุญเพราะว่าเขาสิได้เกิดไม่ มองหัวมือเพิ่น เออเดี๋ยวสวยแล้วลูกเดี๋ยวสวย จะได้ผมยาวๆจะได้ผมยาวๆ เก่งไหม
ทำอะไรหนูวะ
มันบดจิกได้หนิ
แม่ขนมมาได้มา
จิก ตั้งใจ มันแห้งหรอกนุ่ม
เนาะเดี๋ยวกันแม่
อันนี้ไถลง จิ้มจิ้ม ว่าแม่นเอาก้นลงเลย พอแล้ว
นี่แหละมันคนเหลือจังเลย
มีเวลาเนี่ย
ได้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 เจ้าแล้วเจ้า
อ๋อเนี่ย
อ้าวไหนว่า เก่งเก่ง
โลกโลกโลก ยายเท่ายายทวด แขนให้นะลูก ยายทวดผูกแขนให้ ยายดีไม่แห้งแข็งแรงแข็งแรงนะแข็งแรง
เมา
แข็งแรงแข็งแรง
เขาได้ถือกันมาว่าเส้นไปเลยพ่อ
มา
บ้านอยู่ไกล วันนี้ก็ตัด ตั้งเงินด้วยนะ ตั้งเงิน
ไม่ได้หรอก
บ้านอยู่ไกล
เชือกมัดมัน
กำเอาลูกกำเอากำเอาลูกกำ
ใส่ขัน
เลือดตาของยายเนี่ยน่ะเลือดตาของยายทวดเร็วเร็วยายทวดเร็วเร็ว
กาต้มน้ำต้นอยู่ไหนอะ ไม่ใช่เตาแก๊สอะ เอาเติ้ล
เก็บมันไป
จัดเก็บ
เอา
ไปจับ
หัวเลย
ระวังเด้อ
ไม่ใช่คิดกันไขไห้ว่าก้อนเอาขาหนีบไปคืออย่างนี้
อ้าวนี่หัวใครวะเนี่ย
เอาไถอีกนี่นั่น
ระวังเด้อ
ตัดโลดเนี่ยมันปง
เห็นตอน
เก็บเสื้อตัวเองนะเก็บของหลาน
ว้ายไขปุ๊บแล้วมันกูให้แกมาเดี๋ยวกูรู้
ผมมันบางๆก็ให้มันเกิด
คุณยายเฒ่ามาอีกคนนึงแล้วยายทวด
เอาอะไรกินเขาที่หลังเออให้เขา
เดี๋ยวเราไป
แม่เก็บบักแอนี่ก็ได้
กิน อยู่เฉย
ยายแค่อีหลาเด้ออีหลาอยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อยายให้ไป100ให้ยายมาหลายกว่าเก่าเด้อ รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวยายให้อีก
ที่หนึ่งเลย แม่เอาสองตัวไป
ไปเก็บผมติดเสื้อ
แม่มาตัด แม่ย่าให้ยายเป็นเกียรติบักแออะไร เป็นสาวแล้ว
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อาจารย์เอคนเก่ง
เออผูกไฟอะไร
ปาดเขาเนี่ย
มันหัวไหม
นี่มีแห้งหัวเลย
เสื้อตัวเอง
นี่
แม่เปิดมึงเปลี่ยนที่แม่เปิดกันโดนเป็นยังผมใช่
มันบ่เขาผมเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงยังไม่เสร็จจะไม่รอนะลูก
พัดลมมาตั้งลมพัดลมปิดก่อนปิดก่อน
ให้หล่อๆนะ เดี๋ยวดูข้างนี้ก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็เสร็จจะได้หล่อๆเหมือนน้องเลยลูก
โอเคนิดเดียวนิดเดียวลูกนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
รักใส่รักใส่
เออยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเดี๋ยวรอ
กำมือเนี่ยเลย เดี๋ยว
เดี๋ยว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เติ้ลเล่นกับน้องก่อน เติ้ลเล่นกับน้องก่อน
จะมาอีกแล้ว
เอาคนเก่ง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 ลูกคนเก่ง อาจารย์อาจารย์
ลงกับบ่คือเนาะ
ให้ลงจังได้หลาย
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ อาจารย์
เอออยากเล่นน้ำอายอายอายมาเร็วเร็วอายมาเร็ว
รู้แล้ว
จะเสร็จแล้วลูกจะเสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวไว้ตรงนี้การใส่ตรงนี้เอา
หางเต่าไว้หางเต่าอ่ะ กินไว้หางเต่าเหรอ
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงไปคุ้นสร้างแล้ว
แป๊บนึงเดี๋ยวก็เสร็จ
คุณสั่งแล้ว
ไปคุ้นสร้างแล้ว
เอาก้มลงตรงนี้ลูก
เสียบน้ำอยู่
เอากลมลง แม่อยากไปจัง
เอาจานมาปิด
ปากอาบน้ำไหมวันนี้
น้ำจิ้มก็
ร้านเลย ย่าค่ะย่าค่ะ
คนเก
เหลือข้างเดีย่ว
งเดี๋ยวเอาขนมให้กิน
ให้กินเอา
เนี่ย
เดี๋ยวเอาขนมให้กิน
เอานั่นแหละ
จ้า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  จ้าจ้าจ้า
เอาไปตั้งไหนลูก
พ่อไม่ได้แม่มา แม่ให้จบ จ้าจ้า
จะเสร็จแล้วลูกเอาไปหู
ป้า พาไปป้าพาไปซื้อขนมป้าพาไปซื้อขนม
แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวลูกเดี๋ยวก็รอแล้ว มันยัน เดี๋ยว
หมดไหม
น้อยเดียว
อันนี้เรียกอาเติ้ลคุยกับน้องหน่อย
ไอ้เต้นกับเพื่อนน้อง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอา พี่คน ผิดคน แต่ทั้งสอง หลานใช้ไว้เถอะวะไอ้ไรหลานไอ้หลานเนี่ย
ไปไหว้พี่ค่ะ ไปไหว้พี่
นี่แต่น้องอยู่นี่เลยเขียดที่แอะ
โอ้ จ้าจ้าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พ่อมีน้ำตาได้ไหมวะ
มีแห้งได้จะหายแรงหลายเทียประจอดกระเตื้อง แม่ถึงแต่ละเทียนี่
พอแล้วพอแล้ว
สิมา
พอ
นี่ ลาไปยังตัวโต แห้งแล้ว เจ๊น้ำหอม
<laughs>
เสียใจไหล เสียใจไหล
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มีผู้ใด
โอ้จ้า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  ไอ้เดี๋ยวตัวนอกไอ้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วลูก
ก็มันก็เกี่ยงเนี่ย เดี๋ยวรอนะแป๊บนึง
ตั้งกับครูก่อน น้ำตามาแล้วน้ำตามาแล้ว โอเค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 
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
เอาขนมมาขนมมาให้หนูหน่อยเร็วขนมมาให้หนูหน่อย
เออกันไม่รอ
ไปไม่ได้
โอเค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  ไปเลยไปเลยกินไปกินไปเลย
ก็เลยสิได้ทีมเลยดิ
ผมเต็มเลย
อย่าเพิ่งปล่อยมันก่อน
ยาแท้หัวไห้ทั้งหัวก็ไห้ไป เน่า
เป็นตุ่มขึ้นเรื่อยๆเลยเรียนนุ่ม แต่จะแผ่นุ่ม ไปส่งได้ เลยสั่ง
กดผิดนะไม่ร้อน
เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ออกไม่ออกน้ำมัน ไม่ออกน้ำมันไม่ออกไม่ออกไม่ออกน้ำมัน
ไปช่วยแค่นี้น้ำเพื่อได้เยอะ
ตอนกิ๊กแต่แท้อยากกินนมบุญดูเรา
ไอ้ข้าวเกงไอ้พี8 เดือน8 เดือนมันกินขนมได้แล้ว
เขาซื้อมาแล้วขนมไอ้นั่นขนมมันเมื่อวานอ่ะ
เจนเอาไปเทน้ำเลย
ว่าเห็นแล้วกิน
อายิโนโมโตะ
ว่าเห็นแล้วกินไอ้กินก็กินแต่เกียรติ วันนี้ข่าว
ยังล่ะ
เกากีกีเกา
มันยังโกมาหอดกับแก่แล้วบอก เมื่อคืนก็มาม่าเหรอ
ไม่จริงเลยพัดปลาสวายคนก็กิน
เป็นพัดสปาเกตตีไว้หายไหม
เป็นเนื้อ
ก็ถือเบียร์ คือสามหลอก
เดี๋ยวไม่ใส่เลือด
เจ้าจังหวัดสามหล่อเอ
ก้อยมะนาวเหรอ
มะนาว สามหล่อเอ
ก้อยมะนาวเหรอ
ก้อยมะนาว เรียกก้อยมะนาว
ต้นมันถือ ซ่อมอะไรไป นี่ก็ข้างใน
เติ้ล เติ้ล
ต้นอาเบนทำเสร็จแล้ว
มาเนี่ยมาเนี่ย
มานี่เดี๋ยว เออ เฮ้ยพูดแค่ไหนก็ได้กันนะ
เป็นไงชุดคู่
รับเงินรับเงินรับแขกอะลูก รับแขกรับเงิน รับแขกรับเงินเหรอคะลิตา
รับเงินส่งค่าน้ำมันพ่อ
รับเงินเหรอคะ
เจอทุเรียนอยู่
มาตั้งหน้า คนแม่คนแม่
โอ้ง่วงแล้วง่วงแล้ว ง่ายๆเด้อลูกเด้ออย่าง
เออ
นี้
มาเนี่ยครับผูกแขนให้ เรียนใหญ่เลยวะ เอ้ย
กำเบาเร็วกำเบา
เอ้ย แม่ดูนะ
ไอที